สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศ ซ่อมหลังคาพี่น้องซ่อมหลังคาได้ยินเสียงบ่ แดดส่องครับแดดส่องหน้า นะครับเนาะ บรรยากาศ 4:30แล้วยังไม่เสร็จเลยว่าจะกินหมูพะนะครับเหลืออยู่นี่ครับเหลืออีกนิดน้อยเหลืออยู่ประมาณคา จากประมาณจะฟุต2 ฟุตนี่แหละครับเพิ่นกำลังเปลี่ยน ไม้บัวอยู่นะครับเนาะ เก็บงานหลังคาลงมาแล้วมาติดเชิงชายครับเชิงชายก็24 เมตร นะครับ ช่างอาร์ต เพิ่งไปทิ้งขยะมาเมื่อกี้ครับเอากระเบื้องเศษกระเบื้องแตกยังไปทิ้งนะพี่น้องเนาะ อีกจักประมาณ30 นาทีน่าจะประมาณสัก6 โมงพุ่นละครับก็จะได้เคลื่อนพ้นกลับ โอเคครับผมประมาณนี้ กำลังไล่เก็บงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอเวลาอีกจักไม่นานว่าสัน <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นะครับเหลือซ้ำ ตามนี้นะครับช่างอาร์ตเย็นอยู่นี่เนาะ รับซ่อมสร้างบ้านนะครับ ด้วยทีมงานสร้างคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อในเขตอำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทนอำเภอข้างเคียงไกลสุดอำเภอใดสร้าง ฮะ ไปได้หมดบ่ รับเหมาสร้างบ้านอาคารสถานที่ต่างๆนะครับไปตามราคายกโค้งมูลค่าก็ได้ ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ก็มาแก้งานให้อยู่ที่โรงเรียนบ้านน้อยถ้วยครับตามคลิปก่อนนะครับเนาะจากอีพีหนึ่งมาซื้อของกับช่างอาร์ต นะครับนี่ช่างใหญ่เพิ่นสองคนนะครับช่างอาร์ตฝีมือบ่ถึงก็เลยไล่ลงมาครับเก็บงานบ่ละเอียด นี่ครับเป็นบ่ถือสั่งแล้วนี่ ค่าตะเลนหลาย รับ งานฮอดไสครับนี่
เว้าบาปหลาย
ฮะรับไกลฮอดซ้ำใดครับ
ตัวมัด
ทั่วทั้งประเทศไทยนี่บ่ราคาได้ไปหมดเนาะ
ได้เลย
มีเบอร์โทรติดต่อไหมจำได้ไหม
บ่ได้ ถามสั่งอ่านรถถามสั่งใหญ่พุ่น
มีเบอร์โทร อาร์ต เอาจริงๆนี่ออกลง YouTube นี่ให้เผื่อ FC เฮาหลายๆคนเพิ่นอยากสนใจสร้างบ้าน เพิ่นว่าเฮ็ดไปตะคอกไก่พี่น้อง รับเบิดครับผม
คอกไก่คอกงัวคอกกล้วยเห็ด
คอกไก่คอกวัวคอกควาย คอกหมูเล้าหมูเฮ็ดเบิดครับขอให้เป็นงานก่อสร้างเพิ่นว่าราคาก็ คุยกันได้นะครับเดี๋ยวบ่าวปากแปรที่ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะถ่ายคลิปกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมมีหยังหลายครับ ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับก็คืออยากบอกโปรโมทสร้างครับผม <laughs> ผู้รับเหมาก่อสร้างครับนี่ครับสร้างไงครับ เมาหยอกเพิ่นซื้อเด้อสั่งอาร์ตทักทาย FC ได้ไหมโอ้ยตายแล้วเงียบกริบเลยครับโอ้ยลุบนะครับบัดนี้ หัวยางเดียวมือนี้นะครับ โอเคครับ ส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ทุกซับทุกการติดตามคือเก่าเหมือนเดิมครับ พอกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำแน่ เพราะเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ อันนี้หาผู้ใดอยากมองหาช่างครับ ราคาบ่แพงนะครับเนาะ เว้าเรื่องจริงจังครับ นี่บ่แม่นว่าเว้าเล่นนะพี่น้องเด้อ งานรับเหมาทั่วประเทศไทย แต่ราคาก็ไปตามนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ